ปิ่นเปิดใจหลังแยกทางเจ เผยชีวิตมีความสุขขอเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก mayahotnewupdate ปิ่นเก็จมณีออกมาตอบครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวลือว่าได้แยกทางกับเจเจตรินแล้ว หลังใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี ล่าสุดนะคะทางปิ่นเนี่ยได้มาร่วมงานรอบปฐมทัศน์ละครเวทีพิศวาส The Musical โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่อยากจะพูด เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive และตอนนี้ตนแคร์ความรู้สึกของลูกทั้งสามคนมากๆ ตอนนี้ตนแข็งแรงดีมีความสุข และได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำซึ่งตรงนี้ตนก็ขอขอบคุณเหล่าแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจตน ซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ หากถามว่าเสียดายเวลาที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปีไหม ทางด้านปิ่นตอบเลยค่ะว่าตนไม่เสียดาย แต่ไม่อยากพูดต่อจะดีกว่า พร้อมบอกว่าตอนนี้ตนและลูกมีความสุขมากๆ ในส่วนของเจเจตรินนั้นก็มีความสุขกลับมาเป็นเพื่อนกัน และขอเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี ช่วยกันเลี้ยงเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทร ส่วนข่าวลือที่ว่าตนจะย้ายไปอยู่ลอนดอนนั้น ตนกล่าวว่าอันนั้นคนตีความกันไปเอง จริงๆตนแค่ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบกับเขาแค่นั้น ไม่ได้ย้ายไปอยู่ถาวร แค่ไปและกลับเท่านั้นเองค่ะ
จริงปิ่นไม่อยากพูดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็ ปิ่น แคร์ความรู้สึกลูกทั้งสามคนมากๆ เอาเป็นว่า ไม่พูดดีกว่า ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นและให้กำลัง กำลังใจปิ่นได้มากขนาดนี้คือแบบซึ้งแล้วก็ขอบคุณเอ่อฝากขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยค่ะก็ตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูก มีความสุขมาก แล้วก็ ในส่วนของเจเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเรา เป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก เราบินตลอดทุกปีอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้อีกสองคนอยู่ที่ลอนดอนค่ะ แล้วตอนนี้เจ้าสมุทรกำลังจะย้ายจากโรงเรียนมาอยู่มหาลัย ก็คงต้องบินไปบินกลับเรื่อยๆ ดูแลตลอดอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิด อ๋อ คืออันนั้นน่าจะตีความกันไปเอง แต่จริงๆปิ่นแค่ ก็ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบของเขาแค่นั้นเอง แต่อาจจะแบบ พี่ๆน้องๆทุกคนตีความกันไปอย่างนั้นค่ะ
ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่โน่นถาวรอยู่ที่ไทย
ไม่ไม่ค่ะ ไปไปกลับกลับตลอดก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง ตอนนี้เจ้านายไม่อยู่ก็เราก็ไปอยู่บ้านเจ้าสมุทร